เงินดิวเอาเงินไปทำอะไรพี่ขอโทษนะ ดิวเอาเงินไปทำอะไรมันเยอะแยะมากมายขนาดมันมันไปมีการไปเอาจากคนนู้นคนนี้ดิวเอาเงินไปทำอะไร
เอาความเป็นจริงนะ เงินคือที่เห็นนะหนูก็ลงทุนทำธุรกิจหลายอย่างใช่บางอันมันก็ไม่ได้มีเงินหนูบางอันมันก็เป็นทำมันก็เป็นการทำอีกอย่างแต่เอาเป็นว่าธุรกิจทั้งหมดที่ดิวทำไม่ได้มีอะไรประสบความสำเร็จเลยข้อแรก ข้อสองหนูยอมรับตรงๆเลยว่าโอเค ตัวหนูเอง ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคมอะคะที่ ใช้เงินเกินตัวหรือเปล่าหรือไม่ประมาณตัวเองจนทำให้เกิดปัญหาแบบนี้
คุณยอมรับแบบนี้เลยว่าคุณว่าคุณใช้เงินเกินตัว
แต่ทั้งนี้ หรือว่ามันก็ถึงจุดที่มันจะต้องยอมรับแล้วว่าว่ามันเป็นแบบนั้นนะ
อืม
คือหนูคงใช้เงินเกินตัวแล้วไม่ประมาณตัวเอง บวกกับสิ่งต่างๆที่หนูทำในชีวิตและพยายามทำ มันไม่ประสบความสำเร็จ มันไม่มันไม่ได้ตังค์อะ
อือฮึ โอเค
ในเมื่อมันไม่ได้ตังค์มันก็เลยมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ซึ่ง ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นน้องซุงพี่คนนั้นหรือว่าใครทุกคนช่วยดิวหมด
อืม
ทุกคนเขาช่วยดิวจริงๆค่ะ
เอ่อพี่พี่ถามพี่ขออนุญาตนะพี่อาจจะถามแบบละลาบล้วงเกินไปในในในเรื่องส่วนตัวพี่อยากรู้ว่า
แต่
เงินที่ตอนนี้ดิวเองเนี่ยเป็นหนี้อยู่เนี่ยกลมๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่
คือเงินทั้งหมดที่ดิวเป็นหนี้อ่ะคือยอดเนี้ยที่ดิวเป็นหนี้กับพี่เมย์แล้วก็มีเหลือแค่รุ่นพี่คนนั้นอีกคนนึงที่ดิวยังติดเขาอยู่อีกล้านกว่าบาทที่ดิวยังไม่ได้คืนเขา
อืม
แต่อื่นๆที่มีข่าวก่อนหน้านี้หรืออะไรใดๆใช่หรืออะไรใดๆดิวบอกได้เลยนะคะว่ามันเป็นการลงทุนร่วมกันซึ่งดิวมีหลักฐานเหมือนกัน
ซาบีน่า อืม
แต่วันนี้โอเคเรามาคุยเรื่องพี่เมย์มันก็มันก็ให้มันเป็นเรื่องพี่เมย์ก็ได้
โอเค อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ถามนิดนึงแล้วกันเรื่องทั้งหมดเนี่ย ดิวได้มีการปรึกษาสามีไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ปรึกษาค่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่า เขาไม่ได้มานั่งรับรู้เรื่องนี้ด้วยอ่ะพี่หนุ่มแล้วในมุมหนูหนูก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็น มันเป็น หนูรู้สึกว่าหนูก็มีแค่ตัวหนูอะ แล้วหนูเป็นคนก่อปัญหานี้ขึ้นหนูก็ต้องจัดการปัญหานี้ขึ้น อีกอย่างหนึ่งสำหรับสามีเขาก็ไม่ได้รับรู้ส่วนตอนนี้พอเขารับรู้แล้วเขาก็มีครอบครัวเขาที่ ที่มันเป็นระบบของครอบครัวเขา ส่วนตัวหนูเองหนูก็ต้องดิ้นรนต่อไปเองดังนั้นสิ่งที่หนูคาดหวังอย่างเดียวเลยจากสามีคือขอให้รักและดูแลลูกอย่างดี
ขอให้รักและดูแลลูกอย่างดีแล้วไม่บอกให้ขอรักและดูแลดิวอย่างดีด้วยมัน
คือดิว คือ คือดิวไม่ คือดิว ดิวจะไปขอให้ใครรักดิวแล้วดูแลดิวอย่างดียังไงอะพี่หนุ่ม เอาพี่หนุ่มพูดความเป็นจริง มันก็ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ต้องยอมรับในแบบนี้